สุภัททปริพาชก ทูลถามปัญหา3ข้อ พระไตรปิฎก พระสุตตันตปิฎกขุททกนิกาย คาถาธรรมบทข้อ 28 เหตุที่สุภัททปริพาชก ต้องเข้าเฝ้าในปัจฉิมโพธิกาล บรรลุอนาคามิผล หลังถาม3ปัญหา ในอดีตชาติของสุภัททปริพาชกนั้น เขาและน้องชายประกอบอาชีพทำนาข้าวสาลี ในการทำนาแต่ละครั้ง สองพี่น้อง จะให้ทานอันเลิศรวม9ครั้ง เริ่มแต่ข้าวสาลีตั้งท้องอ่อน ก็พาเม็ดข้าวออกเคี่ยวกับน้ำนม แล้วปรุงรสถวายไป เขาไม่อยากถวายเอง จึงให้น้องชายเป็นผู้ถวายทาน แด่ภิกษุสงฆ์ และพระพุทธเจ้าในปางก่อน8ครั้งแรก ครั้งที่9อันเป็นครั้งสุดท้าย ถวายตอนนวดข้าวเสร็จแล้ว นำข้าวเปลือก จัดเก็บในยุ้งฉาง ด้วยเหตุดังกล่าวมานี้ ในชาติสุดท้าย สุภัททปริพาชก จึงไม่ได้พบพระพุทธเจ้าของเรา ทั้งในปฐมกาล 15 ปีแรก และในมัชฌิมโพธิกาล มาถึงในปัจฉิมโพธิกาล 15 ปีสุดท้าย เขาได้พบตอนใกล้ปรินิพพาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่บนพระแท่น อันเป็นสถานที่เสด็จปรินิพพาน อันเป็นที่พักผ่อน ของพวกเจ้ามัลละ เป็นป่าใกล้กรุงกุสินารา สุภัททปริพาชก อาศัยอยู่ในกุสินารา ได้ยินข่าวว่า พระพุทธเจ้า กำลังจะปรินิพพานแล้ว ก็คิดอยากจะเข้าเฝ้า ทูลถามปัญหา3ข้อ ซึ่งเคยถาม กับปริพาชกผู้เฒ่าแล้ว ยังไม่ได้คำตอบ เขาคิดว่า เรายังไม่เคยถามพระสมณโคดมเลย เพราะเราคิดว่าพระองค์ยังเป็นเด็ก คงไม่รู้คำตอบหรอก เวลานี้พระองค์ใกล้ปรินิพพาน ถ้าเราไม่เข้าไปถาม เราก็จะเสียใจในภายหลัง เขาจึงเข้ามา ในสารวัน บอกความประสงค์แก่พระอานนท์แล้ว ถูกท่านห้ามไว้ พระศาสดา ทรงสดับคำโต้ตอบกันแล้ว ทรงอนุญาต ให้สุภัททะเข้ามาภายในม่าน นั่งลงบนตั่ง เขาทูลถามปัญหา3ข้อ คือ 1. รอยเท้าในอากาศมีอยู่หรือไม่ 2. สมณะนอกพระศาสนานี้ มีหรือไม่ 3. สังขารทั้งหลายที่เที่ยง มีอยู่หรือไม่ พระพุทธเจ้า จึงตรัสภาษิตนี้ต่อ อากาเสวปะทังนัตถิ สัมมโนนัตถิพาหิโลปปัญจาพิลตาปชา นิปปัญจาตถาคตา ไม่มีรอยเท้าในอากาศ ไม่มีสมณะภายนอก หมู่สัตว์เอาแต่ยินดียิ่งในกิเลส เหตุให้เนิ่นช้า ส่วนพระตถาคตทั้งหลาย นำกิเลสเหตุให้เนิ่นช้า ออกเสียแล้ว อากาเสวปะทังนัตถิ สมโนนัตถิพาหิโล สังขาราสัสตานัตถิ นัตถิพุทธานมินชิตัง ไม่มีรอยเท้าในอากาศ ไม่มีสมณะภายนอก ไม่มีสังขารอย่างใด ที่เที่ยงแท้ พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ไม่มีความหวั่นไหวเลย ไม่มีรอยเท้าของสัตว์ชนิดใด ที่โคจรไปในอากาศแล้ว จะปรากฏสี หรือรูปร่างเท้าไว้ ไม่มีสมณะคนใด ที่อยู่ภายนอกคำสอน ของพระพุทธเจ้า บรรลุมรรคและผล ประชาคือหมู่สัตว์ คือสัตว์โลกยินดีในธรรมเครื่องเนิ่นช้า เช่นยินดีในตัณหา ส่วนตถาคตละตัณหา และธรรมเครื่องเนิ่นช้าทั้งปวง ขาดแล้วที่โคนโพธินั้นแหล สังขารทั้งหลาย หมายถึงขันธ์ห้า ไม่มีแม้ขันธ์เดียวที่เที่ยง อินชิตัง ความหวั่นไหว เป็นชื่อของตัณหา มานะและทิฏฐิที่ยึดถือขันธ์ห้า ว่าเป็นของเที่ยง พระพุทธเจ้า ไม่มีความหวั่นไหวเหล่านั้นแล้ว จบพระพุทธดำรัส สุภัททปริพาชก ดำรงอยู่ในอนาคามิผล ในมหาปรินิพพานสูตรเล่าว่า สุภัทททูลถามว่า บรรดาครูทั้งหก เช่น ปุรณกัสสปะเป็นต้น ต่างประกาศว่าตรัสรู้แล้ว ขอถามว่ามีใครตรัสรู้แล้ว ใครยังไม่ตรัสรู้ ตรัสห้ามว่า อย่าสนใจปัญหานี้เลย ขอให้ตั้งใจฟังธรรมให้ดี แล้วตรัสว่า อริยมรรคมีองค์แปด ไม่มีในธรรมวินัยใด สมณะที่1 ถึง 4ก็ไม่มีในธรรมวินัยนั้น สุภัททะทูลสรรเสริญ พระธรรมเทศนาแล้ว ทูลขอบวช ตรัสให้พระอานนท์บวชให้เขา และได้บรรลุพระอรหันต์ ก่อนพระพุทธเจ้าปรินิพพาน คติธรรมความรู้ ถ้ามีรอยเท้าของสัตว์ ปรากฏอยู่ในอากาศได้ พระอริยบุคคล ก็จะมีอยู่ในลัทธิ นอกพระพุทธศาสนาได้ ลัทธินอกพระพุทธศาสนา ไม่ได้สอนเรื่องอริยมรรคมีองค์แปด พวกเขา จึงไม่มีพระอริยบุคคล